หลายคนเกิดมาในบ้านที่มีพ่อมีแม่ครบพร้อมทุกอย่าง แต่เด็กคนนี้ทั้งชีวิตมีแค่ย่าชรา กับบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง โลกทั้งใบของเขาคือทุ่งนาที่ไม่เคยพาเขาไปไกลกว่าป้ายหมู่บ้าน เช้าอีกวันในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคอีสาน เด็กชายคนหนึ่งตื่นขึ้นก่อนพระอาทิตย์จะโผล่พ้นทุ่งนาเสมอ เพราะเขารู้ว่าย่าชราต้องการคนช่วยตั้งหม้อ ช่วยตักน้ำก่อนจะไปโรงเรียน
มื้อนี้มันถูกแดดถูกลมมาโดนบ่มีแฮงเฮ็ดงานหลายคือเก่า แต่ย่าสัญญานำเด้อล่ะย่าสิเฮ็ดทุกทาง
ในวัยห้าหกขวบ เด็กส่วนใหญ่อาจตื่นขึ้นมาเจอกลิ่นกาแฟพ่อ กลิ่นกับข้าวฝีมือแม่ แต่เด็กคนนี้ตื่นมาพร้อมกับเสียงไอของย่า และน้ำในตุ่มใบเก่าที่เย็นจนสั่นไปทั้งตัว อาหารเช้าของเขาไม่ได้หรูหราอะไร ข้าวเหนียวหนึ่งปั้นน้ำพริกง่ายๆ ที่ตำจากพริกเกลือ ผักก็หาเอาตามรั้วบ้าน แต่ทุกคำที่กินคือความพยายามของย่าคนหนึ่งที่อยากให้หลานมีแรงไปโรงเรียน
กินหลายๆเด้อล่ะไปโรงเรียนสิต้องใช้แฮงย่าบ่มีหยังให้เจ้า มีแต่ข้าวเหนียวกับใจดวงนี่ล่ะ
เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยถามว่าทำไมไม่มีอย่างคนอื่น เพราะในหัวใจของเด็กคนนี้ ย่าคือทั้งหมดที่เขามี เสื้อผ้านักเรียนของเขาคือชุดเก่าที่รับต่อมาจากลูกคนข้างบ้าน กางเกงขาด ย่าก็เอาผ้ามาปะ รองเท้าขาด ย่าก็เย็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะซื้อใหม่มันเกินกำลังของคนแก่ที่มีรายได้จากการขายผักหน้าบ้านวันละไม่กี่บาท ทางไปโรงเรียนคือทางดินแดงที่มีฝุ่นคลุ้งหน้าแล้ง และกลายเป็นโคลนเละในหน้าฝน แต่สำหรับเขาทุกก้าวที่เดินคืออีกหนึ่งก้าวที่อาจพาเขาออกจากวงจรเดิมๆที่ญาติต้องเจอมาทั้งชีวิต เขาไม่เคยนั่งรถไปโรงเรียน รองเท้าขาดขาดคู่เดียว เดินไปกลับทุกวัน เพราะเขาเชื่อในคำพูดย่าคำหนึ่ง ที่ฝังอยู่ในหัวตั้งแต่เล็ก
คนจนอย่างเฮาของกินของใช้บ่มีหลาย แต่อย่างหนึ่งที่บ่มีไผขโมยไปจากเจ้าได้ คือความรู้เด้อลูกหลาน เรียนไว้มื้อหนึ่งเฮาอาจบ่ต้องลำบากคือย่า
ย่าเลี้ยงเอกมาคนเดียว เอกสัญญาเด้อ ถ้าโตแล้ว เอกสิพาย่าออกจากชีวิตแบบนี้ให้ได้ครับ
ในห้องเรียนเขาไม่ได้โดดเด่นเพราะเสื้อผ้าหรือรองเท้าใหม่ๆ เขาโดดเด่นเพราะดินสอแท่งเดียวและสมุดปากกาที่เต็มไปด้วยตัวหนังสือ เขาเรียนเก่งแต่ความจนก็ยังเป็นรอยขีดที่ติดอยู่บนตัวเขาเสมอ ไม่มีวันลบออกด้วยยางลบธรรมดา หลังเลิกเรียนในขณะที่เด็กคนอื่นอาจได้วิ่งเล่น เตะบอล เด็กคนนี้เลือกหยิบจอบหยิบปี๊บรดน้ำ เพราะเขารู้ว่าย่าแก่แล้ว ถ้าเขาไม่ช่วยไม่มีใครช่วย คำนี้มันไม่ใช่คำพูดของเด็กห้าหกขวบ แต่มันคือหัวใจของผู้ใหญ่ในร่างเด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่ง กลางคืนบ้านไม้หลังนี้มืดกว่าที่อื่น ไม่มีทีวี ไม่มีเสียงละคร มีแค่เสียงรีดริ่งเรไรกับเสียงปากกาที่ลากบนกระดาษ ในโลกที่ทั้งหมู่บ้านนอนหลับไปแล้ว มีเด็กคนหนึ่งที่ยังภาวนากับดาวบนฟ้า ว่าสักวันเขาจะโตขึ้นและพาย่าออกจากชีวิตลำบากนี้ให้ได้ เขาคิดว่าชีวิตของเขาคงจะวนเวียนอยู่แค่ในหมู่บ้านเล็กๆนี้ ตื่นเช้ามากินข้าวกับย่าไปโรงเรียนกลับมาช่วยย่าวนแบบนี้ไปทุกวัน
เถือสิบ่มีพ่อมีแม่อยู่ข้างๆ แต่ก็อย่าคิดว่าเจ้าบ่มีไผเด้อล่ะย่าอยู่นี่อยู่กับเจ้าจนกว่าย่าสิไปบ่ไหว
แต่เขาไม่รู้เลยว่า รถคันหนึ่งที่กำลังแล่นเข้าหมู่บ้านในวันนั้น กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล อยากดูเรื่องเล่าที่จับใจและคลิปดราม่าที่สร้างแรงบันดาลใจ กดติดตาม TorSeries Studio แล้วคุณจะได้อินทุกตอน จากเด็กน้อยที่โตมากับย่าชรา ที่ทั้งชีวิตมีแค่บ้านไม้เก่าๆและทุ่งนา เขาไม่เคยรู้เลยว่าวันหนึ่งแม่ที่หายไปจากชีวิต จะกลับมาเคาะประตูบ้านแล้วเปลี่ยนโลกของเขาไปตลอดกาล บ่ายวันหนึ่งในหมู่บ้านที่แทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย มีรถสองแถวคันหนึ่งแล่นเข้ามาช้าๆท่ามกลางฝุ่นแดง สำหรับคนทั้งหมู่บ้านอาจเป็นแค่รถโดยสารธรรมดา แต่มันคือรถเปลี่ยนชีวิตสำหรับเด็กคนหนึ่ง เขามองรถคันนั้นอย่างไม่รู้ตัว ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังลงจากรถ คือคนที่เขารอทั้งชีวิตแต่พอได้เจอจริงๆ กลับไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้แต่งตัวหรูหราเหมือนในละคร แต่เต็มไปด้วยร่องรอยความเหนื่อยจากการสู้ชีวิตในเมืองใหญ่
แม่ แม่ แม่เด้อ จำลูกได้บ่
โอ้ย ลูกเอ๋ย หายไปดนเติบแท้คิดฮอดหลายเด้ เจ้าอยู่นำไผ
เด็กชายยืนมองผู้หญิงคนนั้นกอดย่า สมองเขาพยายามต่อภาพระหว่างคำว่าแม่ในเรื่องที่ย่าเคยเล่า กับผู้หญิงตรงหน้าที่เขาแทบจำหน้าไม่ได้แล้ว หัวใจเขาเต้นแรง เขาเคยฝันภาพแม่ในหัวตัวเองไว้สวยกว่านี้ อบอุ่นกว่านี้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงหน้าคนแปลกหน้า ที่ใครๆบอกว่าคือแม่ของเขา
อยู่กับย่าเป็นจั่งใดลูก ลำบากบ่ กรุงเทพมีหลายอย่างเด้ มีรถเมล์มีไฟหลายๆ มีห้าง โตอยากไปเบิ่งบ่
บ่ายวันนั้นบ้านไม้เก่าๆที่เคยมีแค่เสียงหัวเราะของย่ากับหลาน มีคนเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน แต่กลับทำให้บรรยากาศตึงขึ้นกว่าเดิม ทุกคำถามของแม่ คือการพยายามเข้าใกล้ลูก แต่ทุกคำตอบของลูก กลับเต็มไปด้วยความระวัง เหมือนกำแพงบางๆที่กำลังค่อยๆถูกสร้างขึ้น
แม่ข้อยอยากมาฮับลูกไปอยู่กรุงเทพนำแหน่ งานที่ข้อยเฮ็ดอยู่ท่าสิบ่รวย แต่ก็พอสิส่งให้มันเรียนได้ บ่ให้มันลำบากคืออยู่บ้านนอกต่อไป
เอ็งฮู้บ่ตั้งแต่มื้อนั้นที่เจ้าไปกรุงเทพย่ากะเลี้ยงมันมาแทนบ่มีไผให้มันเอิ้นแม่เลย มีแต่คำว่าย่า อยู่ดีๆสิให้มันไปจากย่าแม่ก็โวงคือกันเด้
คืนนั้นหลังจากท้องฟ้ามืดสนิท ย่ากับแม่นั่งคุยกันเบาๆบนแคร่ไม้หน้าบ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเด็กคนหนึ่งกำลังฟังอยู่เงียบๆในความมืด คำตัดสินใจของย่า คือการยอมให้หัวใจตัวเองแตกออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งอยู่ที่หมู่บ้าน แต่อีกส่วนหนึ่งต้องไปกับหลาน สู่เมืองที่ย่าไม่เคยไปถึง
เอาไปโลดลูกย่าบ่มีแฮงแล้ว ถ้าอยู่กับเจ้ามันอาจสิได้มีโอกาสได้เฮ็ดงานดีๆบ่ต้องกินข้าวกับน้ำพริกใส่เกลือไปตลอดชีวิตคือย่า
ย่าสิให้ลาไปอยู่กับแม่อีหลีติ ถ้าลาไปย่าสิเหลือไผถ้าลาอยู่ลาสิพลาดโอกาสบ่
เช้าวันต่อมา ไม่ใช่เช้าที่เหมือนทุกวันอีกต่อไป มันคือเช้าที่เด็กคนหนึ่งต้องออกจากไปจากโลกใบเล็กๆที่เขาคุ้นเคย ถึงเวลาที่ไม่มีใครอยากให้มาถึง แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะอนาคตมันไม่เคยรอให้ใครพร้อมก่อน สำหรับคนอื่นมันอาจเป็นภาพธรรมดาธรรมดาของเด็กคนหนึ่งขึ้นรถไปเมืองกรุง แต่สำหรับหัวใจเล็กๆดวงนี้ มันคือการจากลาครั้งแรกในชีวิต และมันเจ็บกว่าทุกครั้งที่เคยหกล้มบนทางดินแดง เขาร้องไห้เงียบๆ ไม่ได้ร้องเพราะกลัวกรุงเทพ แต่ร้องเพราะกลัวว่าจะไม่มีย่าอยู่ข้างๆอีกต่อไป ในวันนั้น เขาคิดว่าการจากบ้านเกิดคือเรื่องที่เจ็บที่สุดแล้ว แต่เขายังไม่รู้เลยว่า สิ่งที่รอเขาอยู่ข้างหน้าในกรุงเทพ ไม่ใช่แค่แสงสี แต่คือคำว่าเด็กบ้านนอกที่จะตามหลอกหลอนเขาไปอีกหลายปี
ไปเด้อล่ะ ไป ย่าบ่ได้ส่งเจ้าไปทิมดอก ย่าส่งเจ้าไปหาอนาคตเด้อย่าสิเฝ้ารอ มื้อที่เจ้ากลับมาหาย่าในมื้อที่เจ้ามีความสุขกว่านี้
อยากดูเรื่องเล่าที่จับใจและคลิปดราม่าที่สร้างแรงบันดาลใจ กดติดตามช่องของเราแล้วคุณจะได้อินทุกตอน